อืม อืม ก็สวัสดีครับวันนี้ Champ yummy นะตอนนี้อยู่ที่เยาวราชนะครับ เออ ก็เดินเข้ามาเออมาเจอร้านอาหารที่หนึ่งเป็น corn dog นะเป็นเหมือนไส้กรอกยัดยัดชีสนะครับ นี่เมนูนะครับนี่ ก็มีชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็มันฝรั่งก็มีมาม่าอันนี้ก็เป็นมาม่า อันนี้เป็นมาม่าอันนี้เป็น เกล็ดขนมปังนี่เป็นแป้งชีส ก็นี้แบบที่ทอดเสร็จแล้ว มีไส้กรอกครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นชีสครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นชีสยัดไส้กรอกอันนี้ก็เป็น ชีสหุ้มไส้กรอก อันนี้ก็เป็นไส้กรอก เสียงก็จะดังหน่อยนะครับมันเป็นช่วงกำลังเก็บตลาดนะ เป็นช่วงกำลังเก็บตลาดนะครับ นี่ก็เป็นช่วงกำลังเก็บตลาดนะ อ๋อ นี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ so good ครับ ขอบคุณครับ นี่นะแบบที่เราสั่งเป็นฮอทดอก หุ้มเกล็ดขนมปัง ในซอสก็จะมีชีสมีมะเขือเทศแล้วก็มีมายองเนสนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะว่าเป็นยังไงนะ อ่า นี่นะดู น่าอร่อยมากนะครับ คำแรกคำแรก อืม ชีสเยอะมาก เต็มๆเลย อืม ฮอทดอกก็อร่อยนะเนื้อแน่นมาก แป้งเกล็ดขนมปังนี่ก็จะบางมากเลยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวบีบให้ดูนะ นะ ดูเลยชีสเยอะมาก นะ อืม อร่อยมาก ออกคลิป คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรกินให้ดูเฉยๆก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Champ yummy ด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าว่าเราจะพาไปกินที่ไหนนะนี่ไม่ตั้งใจถ่ายนะเดินมาเจอก็เลยถ่ายเล่นๆนะ แล้วก็ฝากติดตาม ร้าน แฟนเพจชัวร์ฟู้ดด้วยนะ เขาฝากบอกมานะ โอเค นี่นะเราซื้อบ่อยนะเรายืนซื้อบ่อยจนเขาแถมมาด้วยนะนี่นะกระแถมกระแถมเป็นไฟทอดมาด้วยนะ นี่ ร้อนไหมร้อนร้อนนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง อันนี้เป็นฮอทดอกชุบเอ่อเฟรนช์ฟรายนะครับนี่เป็นเหมือนเป็นเหมือนระเบิดเลยนะ เหมือนลูกชิ้นระเบิดนะอ่ามีเฟรนช์ฟรายนะ เดี๋ยวคอยดูว่าจะชีสจะยืดขนาดไหนนะ